กิกะแม็กท่าเลเวลสามกับไดนาแม็กท่าเลเวลสองตีลักกี้ใครดีกว่ากัน สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับมันมีความสงสัยส่วนตัวของผมเองนะครับก็พอดีน้องแชนซี่นะฮะหรือว่าน้องลักกี้ มาเป็น บอสไดนาแม็ก นะครับเป็นบอสไดนาแม็ก นะฮะก็ผมก็สงสัยว่าเอ๊น้องแชนซี่เนี่ยนะครับเขาเป็นโปเกมอน normal นะฮะ แล้วก็แพ้ ท่าต่อสู้ นะครับ อ่าหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือ คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือผมใช้คำว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับก็คือถ้าน้องโดนโจมตีจากธาตุอื่น นะครับจะเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ ธาตุอื่นนะยกเว้นธาตุผี นะฮะจะตีน้องเข้า แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ผีเนี่ย ตี normal นะฮะ หรือธาตุปกติเนี่ยไม่เข้าแล้วกันนะครับเข้าเข้าแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะถูกลบลงไป นะฮะ แล้วก็ ถ้าต่อสู้นะครับถ้าเป็นโปเกมอนถ้าใช้ท่าต่อสู้โจมตี นะฮะจะเข้าน้องเนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ธาตุอื่นๆนะธาตุอื่นๆยกเว้นต่อสู้กับผีเนี่ยนะครับ เข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมด <coughs> นะ ผีต่อสู้ธาตุเดียวที่บวกไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมพูดง่ายๆอย่างนี้ละกันจะได้เห็นภาพนะครับผมก็เลยมีความสงสัยก็คืออย่างนี้มีคนบอกว่า ท่าของโปเกมอนไดนาแม็กเลเวลสามนะแรงไม่เท่า นะฮะแรงไม่เท่า ท่า G-Max หรือว่าท่ากิกันตาแม็ก นะครับกิกาแม็กเลเวลหนึ่งเลยนะฮะก็คือต่อให้คุณอัพโปเกมอนเลเวลสาม ไดนาแม็กท่าโจมตีอัดสุด ความแรง จะเท่ากับนะเท่ากับ <coughs> ท่าท่าโจมตีของ G-Max เลเวลหนึ่งเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเฮ้ยโหอยากลองว่ะ นะฮะตีน้องชันซีนี่แหละ ลองดูว่าโปเกมอน อัพไม่เต็มนะโปเกมอนไดนาแม็กอัพไม่เต็ม โปเกมอนไดแม็ก เอ้ไดนาแม็กอัพเต็ม นะฮะ กิกันตาแม็ก นะฮะเอ้ยไม่ใช่อัพเต็มอัพไป สองพันห้าร้อย ทั้งหมดเนี่ยอัพ สองพันห้าร้อย ยกเว้นนะฮะมีตัวหนึ่ง สองพันสามร้อย เอง นะแล้วก็ G-Max สองพันห้าร้อย เหมือนกัน นะครับ ไม่เกิน สองพันห้าร้อย เหมือนกัน แต่ถ้า G-Max อัพเต็มเลเวลสาม โอ้โห แสดงว่ามันต้องเหนือกว่าท่า อ่า Dynamax ถูกต้องไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยว ไปดูนี่ นะฮะ ตัวที่ผมใช้ก็คือชาริสาด นะครับ ตัวนี้นะครับ อัพไปใกล้เคียง สองพันห้าร้อย นะ ถ้า G-Max นะครับ อัพเต็มเลเวลสามแล้วครับ มันขึ้นคำว่า Max เห็นไหม นะ ตัวที่สองครับ ฟลิง ตัวนี้ ซี พี ผมยังไม่อัพไปถึง สองพันห้าร้อย เพราะว่ามันต้องใช้ เอ่อ เอ็กซ์ แอล Candy นะผมหมดแล้วนะฮะ หมดแล้ว ถ้า Dynamax เห็นไหมถ้า Dynamax เลเวลสองเอง นะเลเวลสอง แล้วก็มาแชมป์ครับ มาแชมป์นะฮะ ก็เลเวลสองเช่นกัน นะฮะถ้าเลเวลสองเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นโอ้โห ก็ขนาดถ้า Dynamax เลเวลหนึ่งเอ้ย Dynamax อัพเต็มเลเวลสามยังไม่เท่า G-Max เลเวลหนึ่งเพราะฉะนั้น G-Max มันน่าจะยิงเข้าเยอะหรือเปล่านะครับอันนี้คือข้อสงสัยของผม นะฮะ นะครับอันนี้เสริมอีกนิดหน่อยนะฮะพอดีอันนี้ค้นเจอที่ Reddit มีคนมาตอบนะฮะมีคนถามเรื่องของ อ่าท่า G-Max กับท่า Dynamax นะครับ แล้วก็คุยกันเรื่อง ไอ วี ด้วยนะครับคนนี้มาตอบว่า G-Max Move เนี่ยนะครับ เอ่อมันมันเกิน ไอ วี แน่นอน นะครับในในใน ในระยะยาวอะไรประมาณนี้นะครับ ในการตีนะอ่ะผมมาดูไอ้นี่เลยแล้วกันนะครับ อ่าอย่าง damage นะครับ D-Max Articuno นะฮะด้วย G-Max Gengar กับ D-Max Gengar นะครับ อ่า G-Max Gengar ไอ วี ศูนย์นะครับอันนี้เขาเขาอาจจะคำนวณมานะครับผมไม่รู้เขาคำนวณมาจากไหนไม่รู้จริงหรือเปล่า นะครับแต่ผมว่าก็น่าจะจริงแหละนะครับ ก็คือใช้ท่า G-Max Level สามนะฮะอันนี้ ไอ วี ศูนย์นะ เขาคงไปคำนวณมานะฮะในเลเวลยี่สิบเจ็ดเนี่ยนะครับใน G-Max Gengar ไอ วี ศูนย์ Level ยี่สิบเจ็ด นะครับ ความแรง นะฮะตัวเลขตัวท้ายน่าจะความแรงนะฮะคือสองเจ็ดเก้า นะฮะเลเวลสี่สิบคือสามหนึ่งเจ็ด นะครับเลเวลห้าสิบคือสามสามแปด นะครับ แล้วถ้าเป็น Dynamax Gengar นะฮะ ไอ วี ร้อย Max นะฮะถ้า Max อ่าเลเวลสามนะฮะ เลเวลสี่สิบในความแรงสองร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เลเวลห้าสิบความแรงสองร้อยเจ็ดสิบแปดจะเห็นว่า ในโปเกมอนธาตุเดียวกันแต่เป็น Dynamax กับ Gigamax นะครับ ความแรงของท่าเนี่ยต่างกันเยอะเลยนะครับต่างกันเยอะเลยนะครับ อ่ะแต่มันก็มีอีกหลายเรื่องนะเดี๋ยวไปดูคลิปกันต่อนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูคลิปกันครับก็เวลาในการตีมันอาจจะไม่เท่ากันนะเออผมต้องขออภัยตัวซ้ายเป็น ตัวโจมตีคือตัวแท้งเนี่ยเหมือนกันนะฮะเราใช้ อ่า Excadrill ในการแท้งแล้วก็ตัวตีเนี่ยนะครับตัวซ้ายสุด นะจะเป็น ชาลิสะตัวกลางจะเป็นฟาริงนะตัวขวาจะเป็น มาแชมป์นะฮะนี่โดดเก็บนะฮะโดดเก็บเม็ดเนี่ยสังเกตนะมันมาเหมือนกันพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่า มันแล้วแต่ว่าจะเจอท่าอะไรนะฮะ นี่แต่ละตัวก็เจอท่าต่างกันนะครับเพราะเข้าแต่ละครั้งเนี่ย ท่าต่างกันแต่ว่า ถ้าสังเกตก็คือนะครับในการเก็บ Energy หรือ Max Power เนี่ยเท่าๆกันแหละเพราะเราใช้ตัวเดียวกันท่าเดียวกัน นะฮะแล้วก็ คือในการแปลงร่างอาจจะช้าเร็วต่างกันนะเออไม่เป็นไรแต่ผมอยากให้ดูหลายๆอย่าง นะฮะ อันนี้ดูปื๊บปัง นะฮะนี่ นะฮะตัวฟาลิงแน่นอนเข้าน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับเข้าน้อยกว่ามาแชมป์อยู่แล้วสังเกตดีๆเพราะว่าตัวเขาเองก็อัพไม่ถึง สองพันห้าร้อย นะฮะแต่สิ่งที่อยากให้ดูก็คือ G-Max ครับ ไปดู G-Max G-Max เนี่ยเหมือนจะลงน้อยกว่าฟาลิงด้วยซ้ำ นะครับ แต่ว่ามาแชมป์เนี่ยกินขาดแล้วแต่ต้องถ้าจะเห็นได้ชัดเดี๋ยวต้องไปดูตอนปล่อยท่า G-Max ท่าที่สอง อ่าครั้งที่สองไม่ใช่ท่าที่สองนะฮะคือการแปลงร่างกันครั้งที่สองเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย นะฮะจะเห็นได้ชัดเลย นะครับ โอ้โหนะนี่ฮะเก็บพลังไปปืด นะฮะเก็บพลังก็จริงๆก็อย่าไปมองนะมันเก็บได้เท่ากันนั่นแหละ นะฮะผมให้มองตอนยิงพลัง G-Max นะครับกับ ไดแมกซ์ นะครับ เอ่อเดี๋ยวจะมีสรุปนะฮะเดี๋ยวจะมีสรุปไม่ต้องห่วง นะครับ นี่ฮะโอ้โหมาแชมป์แปลงร่างฟาลิงแปลงร่างแล้วก็ชาลิศาสตร์แปลงร่างนะฮะ มาแชมป์ปล่อยไปก่อนหนึ่งดอกตึงๆนะฮะฟาลิงก็ปล่อยตามไปนะฮะ G-Max ก็ตามไปนะฮะ นี่ฮะมาแชมป์เหลืองแล้วนะครับ ฟาลิง ฟาลิงยังไง ฟาลิงก็เหลืองแล้วนะฮะปล่อยไปครบเนี่ยเหลืองกันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าชาลิศาสตร์ยังไม่เหลืองเลยครับเห็นไหม เนี่ยชาลิศาสตร์ยังไม่เหลืองเลย นะฮะแต่มาแชมป์นำโด่งไปแล้วครับ นะมาแชมป์นำโด่งด้วยที่มาแชมป์เนี่ยนะครับ เขาอัพไป สองพันห้าร้อย นะฮะฟาริงเนี่ยอัพไม่ถึงแค่ สองพันสามร้อย นะครับ นะฮะแต่ชาลิศาสตร์เนี่ยนี่เพิ่งเหลืองเห็นไหมชาลิศาสตร์เพิ่งมาเหลืองเมื่อกี้ไม่เหลืองเลย นะครับ นี่ นี่ตีไปตีไปนี่ท่าที่สามนี่มาแชมป์น่าจะไปแล้วนะ นี่ฮะคือตอนกระโดดรับพลังเนี่ยจะปัดก็ได้นะแล้วแต่ถนัดนะ นี่จะปัดก็ได้หรือไม่ปัดก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่มาแชมป์แปลงร่างช้าอีก นะฟาหลิงตีไปก่อน มาแชมป์ปล่อยตามไป นะฮะส่วนชาลิศาสตร์ก็ยังตีอยู่นะฮะแต่ว่ามาแชมป์นี่แดงแล้วนะฮะ นี่ฟาลิงก็แดงแล้วนะฮะ G-Max ยังเหลืองอยู่เลยเห็นไหมฮะ นี่คือความต่างครับ นะฮะ นี่คือความต่างนี่นี่ผมใช้มาแชมป์ตีไปเลยนะตัวสุดท้ายเรียบร้อย นะฮะ นี่โอ้โหมาแชมป์รับท่าได้สบายเรียบร้อยครับ นี่ มาแชมป์ตีจบไปแล้วครับผม นะฮะอีกสองตัวยังต้องรอแปลงร่างอีกครั้งหนึ่งมั้งถึงจะจบนะครับ อ่าน้องฟาลิงไม่ สูสีกับชาลิศาสตร์ G-Max เลยนะครับ <laughs> ซี พี ก็น้อยกว่าแต่เลเวลเขาสูงกว่า นะครับ อ่ะโดยสรุปกันหน่อยนะครับก็จาก ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับก็ สรุปได้ว่านะครับในการตีโปเกมอน นะครับ โดยเฉพาะโปเกมอนพวกไดนาแม็กกิกาแม็กอะไรเงี้ยนะครับถ้าเรามีท่านะถ้าเรามีท่าที่มันโจมตี แล้ว super effective อย่างท่าต่อสู้ไปตีโปเกมอนท่า normal อย่างเงี้ยนะครับ ต่อให้เป็นกิกาแม็ก นะครับ คุณใช้ท่าไฟ ไปตีซึ่งเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กิกาแม็กตีแรงกว่าไดนาแม็กตามสูตรที่เขาว่านะครับ เนี่ยกิกาแม็กเลเวลสามท่าเลเวลสามกับ ฟาลิงและมาแชมป์นะฮะที่เป็นท่าไดนาแม็กเลเวลสอง นะครับ แต่เขาบวก super effective เข้าไปเนี่ยนะครับ ใช้งานได้ดีกว่ากิกาแม็กอีก นะครับอ่ะ สรุปเป็นประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นโปเกมอนไดนาแม็ก ยังมีความจำเป็นนะครับ คือไม่ว่าจะเอามาเป็นตัวแท้งก็ได้นะครับเอามาเป็นตัวตีเนี่ย ในกรณีที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว อ่าอย่างอย่าง ในกรณีที่เรายังไม่มีโปเกมอนที่มีท่า super effective กับโปเกมอนนั้นๆเนี่ยนะฮะไดนาแม็กใช้ได้ดีกว่าอย่างที่เห็นในรูปอะไรเพราะฉะนั้นตีเก็บไว้ให้หมด นะครับอย่างตัวนี้ผมก็ไม่ได้ ไอ วี อะไรดีเดมากนะครับไม่ได้ ไอ วี อะไรดีเดก็เอามาใช้ก่อน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีใช้แล้ววันนี้นะฮะมีตีน้อง เอ่ออะไรนะ คาตาปี้ก็ตีเก็บไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าคาตาปี้เนี่ยมีท่านะคือโปเกมอนไดนาแม็กเนี่ยสามารถเปลี่ยนท่าได้จากการเปลี่ยนท่าแรก ท่าโจมตีเร็วของโปเกมอนนั้นๆนะครับ ของคาตาปี้มีท่าแมลงกับท่าพลังจิต ซึ่งยังไม่มีเลยนะครับโปเกมอนตัวไหนที่มีท่าแมลงกับพลังจิต ซึ่งกิกะแม็กก็จะมีตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวแบตเตอร์ฟรีที่จะมีท่าแมลงนะเพราะฉะนั้นตีเก็บไว้ด้วยนะครับเผื่อเอาไปตีโปเกมอนตัวอื่นนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ถ้าชอบนะฮะ การทดลองอะไรแบบนี้เป็นการทดลองส่วนตัวของผมนะ อ่าใครคิดเห็นต่างอะไรก็ว่ากันมานะครับผม อ่า ใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคอมเมนต์มาได้นะฮะใครเห็นต่างหรือพี่อะไรยังไงเนี่ยคุยกันได้นะฮะไม่มีปัญหานะฮะแล้วใครอยากสนับสนุนช่องนะฮะยี่สิบบาทต่อเดือนสำหรับค่ากาแฟโอ้ยวันหนึ่งไม่ถึงบาทนะฮะหรือใครอยากสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับห้าสิบบาทต่อเดือน นะครับเป็นค่าอาหารกลางคืนของผมในการ เนี่ยฮะตัดต่อคลิปหรือกลางวันออกไปทำคลิปอะไรอย่างนี้มาให้นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ใครกดไลค์ขอให้ได้ใช้นี่ครับผม
就看白口人ในไทย แต่ไม่ยอมแพ้ยังจะไปต่อวันมันต้องมาสักที รอยไม่มีใช่นี่มาเย็นหากโชคดีอาจจะตัวสีแตกต่างก็ได้ Pokemon Go.